ระบบ BioFloc นะคะเป็นระบบที่เรานำมาใช้ในการเลี้ยงปลาเป็นการใช้จุลินทรีย์ที่คอยช่วยบำบัดน้ำในบ่อเลี้ยงปลาค่ะระบบนี้นะคะสามารถเปลี่ยนของเสียนะคะให้อยู่ในรูปของตะกอนจุลินทรีย์ที่เรียกว่า BioFloc และสามารถเป็นอาหารให้กับปลาได้ด้วยค่ะ ระบบ BioFloc แม่โจ้นะคะจะแตกต่างจากทั่วไปนะคะเป็นระบบที่เราใช้ในการเลี้ยงปลานิลออร์แกนิกนะคะซึ่งเราพัฒนาสายพันธุ์นะคะเพื่อผลิตลูกพันธุ์ที่แข็งแรงโตดีต้านทานโรคนะคะแล้วก็ในระบบนี้นะคะไม่จำเป็นต้องใช้ยาและสารเคมีเลยนะคะไม่ต้องเปลี่ยนน้ำนะคะถ่ายน้ำทิ้งตลอดระยะเวลาการเลี้ยงเป็นระบบที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพราะว่าเราใช้จุลินทรีย์ตัวดีที่เราคัดเลือกนะคะเป็นจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพนะคะในการสร้างระบบ BioFloc นะคะโดยระบบนี้จะสามารถที่จะช่วยให้นะคะเกษตรกรนะคะไม่ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำไม่ต้องใช้ยาและสารเคมีนะคะก็จะลดในเรื่องของการใช้ยาและสารเคมีนะคะ ขั้นตอนแรกคือขั้นตอนที่สำคัญมากๆก็คือการเตรียมระบบ BioFloc นะคะโดยการเราใช้หัวเชื้อตัวที่เราคัดเลือกมานะคะหัวเชื้อ1ซองเนี่ยนะคะสามารถนำไปขยายได้นะคะในน้ำ 1,000 ลิตรหรือ 1 ตันนะคะต้องเติมรำละเอียด200 กรัมกากน้ำตาลนะคะ400 กรัมผสมให้เข้ากันนะคะจากนั้นเปิดให้อากาศนะคะเป็นระยะเวลาประมาณ7วันก็สามารถนำไปใช้ในบ่อเลี้ยงได้ถึง10 ตันค่ะเพราะฉะนั้นต้องดูด้วยว่าบ่อของเราเนี่ยค่ะจุน้ำเท่าไหร่นะคะจะได้เตรียมหัวเชื้อได้เหมาะสมสำหรับการเลี้ยงในระบบ BioFloc ค่ะ จากนั้นนะคะระหว่างการเลี้ยงนะคะจะต้องมีการตรวจวัดคุณภาพน้ำนะคะได้แก่แอมโมเนียไนไตรท์ pH DO และอุณหภูมิของน้ำให้เหมาะสมสำหรับการเลี้ยงปลาในระบบ BioFloc นะคะระหว่างการเลี้ยงเนี่ยเราต้องคอยตรวจเช็คทุกๆอย่างน้อย7วันนะคะเพื่อที่จะคอยปรับนะคะสัดส่วนของคาร์บอนต่อไนโตรเจนหรือ CN ratio นะคะให้อยู่ประมาณ 10:1 นะคะโดยการเติมกากน้ำตาลเพื่อเพิ่มคาร์บอนนะคะเป็นแหล่งพลังงานให้กับจุลินทรีย์ในการบำบัดน้ำในระบบ BioFloc ค่ะ นะคะบ่อข้างหลังอาจารย์นะคะก็นะคะไม่ได้ถ่ายน้ำมาแล้วนะคะ2ปีนะคะเราก็จะมีการตรวจสอบนะคะค่าน้ำตลอดนะคะทุกๆสัปดาห์อย่างน้อยนะคะโดยระบบของเราเนี่ยก็จะมีระบบ IoT ด้วยนะคะในการ monitoring นะคะค่าที่จะต้องวัดทุกๆ 24 ชั่วโมงก็คือค่า DO หรือออกซิเจนที่ละลายในน้ำต้องห้ามต่ำกว่าจุดที่ปลาสามารถเจริญเติบโตได้แล้วก็จุลินทรีย์สามารถเจริญเติบโตดีได้ด้วยเช่นกันค่ะในกรณีเกษตรกรนะคะที่ไม่มีเซ็นเซอร์นะคะสามารถใช้ชุด test kit ง่ายๆนะคะ สามารถตรวจสอบคุณภาพน้ำนะคะตัวที่ต้องวัดก็คือไนไตรท์และแอมโมเนียนะคะ2ตัวนี้หลักๆกับค่า pH ให้เหมาะสมนะคะ
หลังจากที่เราวัดคุณภาพน้ำแล้วนะคะ เราก็จะเอาชุดวัดคุณภาพน้ำนี้นะคะ ไปกรอกในระบบนะคะ ซึ่งตัวระบบของเรานะคะ ก็จะเป็นตัวระบบที่ให้ความรู้ในเรื่องของการเลี้ยงปลาปลูกผักต่างๆนะคะ รวมถึงการคำนวณด้วยค่ะ เราก็จะสามารถนำตัวคุณภาพน้ำไปคำนวณ และตรวจสอบย้อนกลับ จากนั้นนะคะ เราก็จะมีการนำวัสดุนะคะ ที่เราคำนวณออกมาได้ไปเติมในระบบ BIO FLOC ค่ะ เพื่อการเลี้ยงปลาอินทรีย์ในระบบ BIO FLOC ที่ดีค่ะ
ค่ะสำหรับข้อดีของระบบ BIO FLOC นะคะนอกจากลดการเปลี่ยนถ่ายน้ำแล้วนะคะยังช่วยลดความเสี่ยงต่างๆนะคะลดต้นทุนค่าอาหารลงได้ประมาณ 20% นะคะสามารถเลี้ยงปลาได้ในพื้นที่จำกัดโดยศักยภาพของระบบ BIO FLOC สามารถผลิตปลาได้ 30-40 กิโลกรัมต่อน้ำ1ลูกบาศก์เมตรนะคะถ้าอย่างบ่อ 30 ตันนี้นะคะก็จะสามารถผลิตได้สูงสุดถึง 300 กิโลกรัมถึง 1 ตันนะขึ้นอยู่กับว่าเลี้ยงตามมาตรฐานอินทรีย์หรือเปล่าโดยปลาที่เราเลี้ยงนะคะถ้าเป็นปลาสดนะคะจะราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ100 บาทถึง120 บาทนะคะโดยถ้าเทียบกับทั่วไปนะคะจะอยู่ที่กิโลกรัมละ 40 ถึง 50 บาทเท่านั้นนะคะตรงนี้ก็จะเห็นถึงความคุ้มทุนในการเลี้ยงแบบออร์แกนิกโดยที่ไม่ใช้ยาและสารเคมีลดต้นทุนในเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายน้ำลดต้นทุนเรื่องของค่าอาหารแล้วก็ลดความเสี่ยงต่างๆที่จะเกิดขึ้นระหว่างการเลี้ยงค่ะ นอกจากเป็นผลผลิตปลานิลอินทรีย์แล้วนะคะยังสามารถพัฒนาเป็นสินค้าออร์แกนิกนะคะในรูปแบบแล่แช่แข็งรมควันพร้อมทานนะคะแล้วก็ทอดอบกรอบนะคะเศษเหลือนะคะจากโครงกระดูกนะคะสามารถพัฒนาเป็นซุปได้อีกด้วยค่ะเป็นการใช้เศษเหลือนะคะจากปลานิลออร์แกนิกทั้งตัวด้วยค่ะ สำหรับระบบ BIO FLOC นะคะยังสามารถประยุกต์ใช้กับการเลี้ยงสัตว์น้ำได้หลายชนิดนะคะและสำหรับเกษตรกรที่สนใจรับถ่ายทอดเทคโนโลยีนะคะสามารถติดตามได้ที่คณะเทคโนโลยีการประมงและทรัพยากรทางน้ำนะคะในการจัดฝึกอบรมมีการบริการวิชาการต่างๆนะคะนอกจากนั้นเนี่ยนะคะเรายังมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีบางส่วนนะคะให้กับผู้ประกอบการที่รับถ่ายทอดเทคโนโลยีผ่านการขออนุญาตใช้ประโยชน์จากงานวิจัยและทรัพย์สินทางปัญญาไปนะคะก็ถ้าผู้ประกอบการนะคะสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็สำหรับผู้สนใจนะคะในเรื่องของคลิปวิดีโอต่างๆนะคะอาจารย์ยังมีนะคะถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆไว้ในเพจนะคะนายไบโอฟิตด้วยนะคะขอบคุณค่ะ